สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับดูนะครับว่า น้ำตาลนะครับ ตัวไหนนะครับ เป็นน้ำตาลเนื้อแท้ 100% นะครับ โดยผมเนี่ย จะเขียนแล้วก็แปะไว้ด้านล่างนะครับ คว่ำไว้นะครับเนี่ยเขียนแปะไว้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองทายดูนะครับว่า ขวาผม กับซ้ายผมนะครับ อันไหนจะเป็น น้ำตาลแท้กับเนื้อ นะครับ คราวนี้ สิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ นั่นหมายความว่าผมกลัวนะครับ ลูกค้าที่กินตัวผสมน้ำตาลทรายเนี่ยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับจะผสมน้ำตาลทรายประมาณ 10% นะครับ คือถ้ารู้ว่าผสมเนี่ย ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมก็จะไม่ทานถ้าเกิดคนที่ เขาเรียกว่า หนีนะครับ คือเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากจะทานที่เป็นแท้ๆทานได้บ้างนะครับ ต้องบอกว่าทานได้บ้างไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยบอกว่าทานได้แล้วต้องทานได้เยอะไม่ใช่นะครับ มันก็คุมได้แต่ว่าสามารถที่จะทานได้เอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ ผมจะเปิดฝาให้ดูก่อนนะครับ ผมเปิดฝาให้ผู้ชมดูนะ อันนี้ นะครับ ขวามือผมนะครับ ผมให้ดูเนื้อก่อนนะครับ ไอ้ความแข็งความนิ่ม ผมบอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะแท้น้ำตาลเนื้อร้อยนะครับ หรือว่าน้ำตาลที่ผสมน้ำตาลทราย นะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับ นิ่มยังไงก็ทำได้นะครับ แข็งยังไงก็ทำได้ อันนี้ด้านซ้ายมือผม นะครับ ผมให้ดูเนื้อก่อน นี่นะครับ ผมเปิดฝาเลยนะ ทั้งคู่เลยนะครับ มันคือขวามือผมกับซ้ายมือผมมานะครับ อันนี้ผมลองให้ดูนะครับ ความนิ่มก่อนนะครับ ความ คือต้องว่ามันเป็นการทำนะครับ ต่อให้น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลผสมเนี่ยที่จริงผสม มันก็สามารถทำให้นิ่มได้ด้วยวิธีการใส่อย่างอื่นเช่นใส่แบะแซ นะครับ มันมีขบวนการทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นิ่มกับนิ่มกับ แข็งเนี่ยนะครับ มันรู้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ผมลองตักนะครับ ผมตักมือขวานะครับ เดี๋ยวผมจะมีการชงให้ดูด้วยนะครับผมใส่แก้วขวา นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมตักแก้วซ้ายถ้วยซ้ายนะครับ ใส่ แก้วซ้ายที่มีน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะ คนให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมนุษย์ให้ดูด้วยนะครับมนุษย์ก็คือคนนะครับเนี่ยในมุกแป๊กซะแล้วนะครับ เรื่องการชิม ผมบอกได้เลยว่า ถ้า ท่าน ทานของแท้ นะครับกับของผสมนะครับแต่ถ้าท่านไม่เคยทานของแท้ ท่านจะไม่รู้ว่าอะไรคือของแท้และของผสมนะครับ ผมชิมด้านขวาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรสชาตินะครับ หวานครับ น้ำตาลไม่หวานก็แปลกแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมี ความหวานที่ไม่ได้แหลมมากนะครับ แล้วก็ มันหน่อยนะครับมันมีความในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองด้านนี้นะครับ คือผมชิมมายังไงผมก็พูดได้นะเพราะว่าผมรู้อยู่แล้ว ไอเนี่ยมันแหลมกว่าหน่อยนะครับ ง่ายๆนะครับ สองอันเนี้ยนะครับแทบไม่แตกต่างกันเลยคือ ผมผสมมาน้อยแค่นั้นเองครับประมาณ 10% จริงๆมันเลยแบบ ดูความแตกต่างได้น้อยนะครับ ก็ ลองทายกันดูนะครับ ซ้ายนี่แหลมๆหน่อยนะครับ หอมน้อยนะครับอันนี้คือด้านขวานะครับ ผมคนให้ดูนะครับว่ามันจะละลายน้ำแบบไหนนะครับ คนให้ดูนะครับ เทสการละลายน้ำไปในตัวนะครับ เป็นน้ำธรรมดานะเนี่ยเป็นน้ำ อุณหภูมิห้องนะครับเป็นอุณหภูมิธรรมดา ผมก็คนนะครับ ให้ดู ต้องใช้เวลานิดนึงครับมันถึงจะละลาย แก้วซ้ายนะครับ คือผมอะนะครับ รู้อยู่แล้วแล้วทานอยู่แล้วนะครับแล้วเป็นคนทำอยู่แล้วเนี่ย ยังไงผมก็รู้แต่ผมอยากให้ทุกท่านได้ทายนะครับว่า เนี่ยนะครับ ท่านว่า ฝั่งไหนเป็นน้ำตาลเนื้อแท้100กับฝั่งไหนที่ผสมน้ำตาลทรายประมาณ 10% นะครับ ผมบอกเลยว่าด้วยกายภาพคือลักษณะที่ท่านเห็น นะครับถ้าท่านไม่ได้ชิมเหมือนผมเนี่ยนะครับผมไม่สามารถที่จะส่งไปให้ท่านชิมได้ นะครับแต่ถ้าท่านซื้อไปชิมนะครับท่านจะรู้เลยว่าเปรียบเทียบได้เลยว่า อันไหนที่ เป็นน้ำตาลผสมกับน้ำตาลแท้นะครับยิ่งถ้าผสมเยอะความต่างยิ่งเยอะนะครับของผมเนี่ย ผมบอกตัวไหนว่าแท้ ลูกค้าก็ไม่รู้ นะครับแต่สิ่งที่ผมกังวลณวันนี้คือ มีท่านถามมาว่าคนที่เบาหวานเนี่ยทานได้ไหมนะครับอันนี้ผมกังวลว่าถ้าเจอน้ำตาลผสมตาลทรายเข้าไปเนี่ย มันจะไม่ดีต่อสุขภาพของท่านนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยอยากไอ้นั่นนะครับเรื่องความอร่อยในการทำอาหารนะครับ ถ้าผสมไม่เยอะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ถ้าผสมเยอะนั่นคือความแตกต่างนะครับ ของแท้นะครับทำอะไรหอมอร่อยมันนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะครับมันกลมกล่อมกว่ากัน น้ำตาลด้านขวามือ นะครับ ให้ดูนะครับ ละลายเหลือตะกอนนิดหน่อย นะครับ ดูตะกอนที่เหลือนะครับไม่ใช่ตะกอนเขาเรียกว่าน้ำตาลที่เหลือนะครับ ดูนะครับอันนี้คือด้านซ้ายมือ นะครับในระยะเวลาเท่ากันที่ใส่ลงไปนะครับ มันมีความเริ่มมีความต่างนะครับผมให้ดูด้านขวามืออีกทีนึง นะครับตะกอนที่ตูดที่ก้นเนี่ยนะครับเป็นไงครับ ด้านนี้จะเริ่มไม่มีส่วนที่เหลือแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มละลายน้ำหมด อันนี้ยังมีส่วนเหลืออยู่นะครับถ้าเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือมันเหลือมากน้อยไม่เท่ากันทางขวานี่ใกล้หมดแล้วนะทางซ้ายเนี่ยยังเหลืออยู่ นะครับ ผมว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังนะครับหรือว่าลูกค้าเนี่ยเริ่มจะรู้แล้วว่า ด้านไหนนะครับเป็นด้าน ที่ เป็นของเนื้อ 100% นะครับด้านไหนเป็น เนื้อ ผสมนะครับรู้หรือเปล่าไม่รู้นะครับลองทายกันนะครับกันให้เรียบร้อยนะครับ เอาขวาหรือซ้ายก่อน นะครับ ผมคิดว่าผู้ชมคิดว่าน่าจะ เชียร์นะครับ ขวาร้ายซ้ายดีผมให้ซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ กระปุกซ้ายนะครับ <coughs> เป็น น้ำตาลผสมนะครับผมบอกเลยนะครับผสม 10% นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอ๋อเห็นนะครับไม่ได้กลับด้านนะ ด้านนี้คือผสม 10% นะครับ ต่อมาอีกด้านนี้นะครับก็คือเนื้อร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้คือเนื้อร้อยนะครับที่ผมบอกว่าผมเขียนไว้นะครับเพราะว่าเนี่ยนะครับผมเขียนไว้เห็นไหม ผมก็ใช้เมจิกธรรมดาเขียนไว้เลยนะครับข้างกระปุกเนี่ยหรือว่าทำตำหนิอะไรไว้เนี่ยว่าอันนี้คือเนื้อร้อยนะครับคือสีเนี่ยมันต่างกันไหมนะผมเฉลยให้ดูก่อนอันนี้นะครับ คือเนื้อร้อย นะครับ คราวนี้ก็ให้ว่าสีเนี่ยมันต่างกันไหมนะครับ นะดู เห็นไหม นะครับ มันดูทางกายภาพได้เท่านี้นะครับส่วน ในเรื่องของ การกินนะครับก็ต้องลองชิมดูนะครับ ลองเอาไปทานดูทำขนมทำกับข้าวดูแล้วจะรู้ว่า มันสามารถที่จะ ใช้ได้จริงๆนะครับแล้วก็เป็นของแท้จริงๆนะครับคือ ถ้าท่านไม่เคยทานของแท้ท่านจะไม่มี ข้อเปรียบเทียบหรือว่ารสเปรียบเทียบว่าอันนี้คือของแท้อันนี้คือ ของผสมนะครับถ้าเกิดอย่างกับผมเนี่ยผสมน้อยท่านแทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำไป นะครับแต่เราขายด้วย ความจริงใจเพราะฉะนั้น อันไหนผสมก็บอกว่าผสมอันไหนแท้ก็คือเนื้อแท้คือเนื้อแท้นะครับยังไงลองดูครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ซื้อของซื้อสินค้าสั่งได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ